ไปด้วยกันกับทุกสภาวะเลยลูกนะ ไม่ว่าจะลักษณะว่านอกหรือว่าในก็ไปด้วยกันเลย ไม่มีความเพไปด้วยกันเลยกับทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ใช่พยายามจะหนีจากมันไม่ใช่พยายามจะหลบจากมัน ไม่ใช่พยายามจะทิ้งมันมหากรุณาเนี่ย มันไม่ใช่อะไรทิ้งอะไรแต่มันล้างไปด้วยกัน จะสภาวะจิตชนิดไหนอารมณ์ชนิดไหนก็ไม่มีความเพไปด้วยกันเลยลูก จะนอกจะในก็ไม่มีความเพไปด้วยกันเลยทั้งนอกทั้งใน จิตสภาวะไหนก็โปรดมันไปเลยลูกสภาพไหนก็โปรดไปเลย ไม่มีความแผ่ไปด้วยกันเลย ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันเลยลูก นั่นแหละโปรดไปเลยลูกสภาวะไหนก็โปรดมันไปเลย ไม่ใช่หนีสภาวะลูก ตรัสรู้ช่วยสภาวะดับล้างสภาวะว่างล้างลักษณะ ไม่ใช่ไปจากมัน วิบากชนิดไหนก็ปลอดมันไปเลยลูก ไม่มีขอบเขตไปด้วยกันเลย ไปแบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันเลยทุกอารมณ์ทุกความรู้สึกทุกความนึกคิดเนี่ย ทุกการรู้การเห็นทุกการสัมผัส ได้มันจะได้ดับล้างกันไป โปรดกันไป รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสก็โปรดกันไปเลยลูก ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันพร้อมรูปพร้อมเสียงพร้อมกลิ่นพร้อมรส พร้อมกายพร้อมจิตพร้อมนอกพร้อมใน ไม่มีความเพไปด้วยกัน มหากรุณาเนี่ยมันไม่ได้ทิ้งสังสารวัฏ เออมันไม่ได้ว่างจากสังสารวัฏแต่มันว่างล้างสังสารวัฏ มหากรุณานี่ว่างล้างสังสารวัฏ ดับล้างสังสารวัฏไม่ใช่ดับจากสังสารวัฏลูก ไม่ใช่ดับจากอารมณ์ดับล้างอารมณ์ ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันกับทุกอารมณ์ ไม่ใช่หนีอารมณ์ ว่าดับล้างอารมณ์แทนเรียกว่าโปรด
Dập tắt rửa cảm giác thay thế vào
จิตชนิดไหนก็ไม่ใช่ว่าละจากมัน โลก
Tâm tính chất nào cũng phải là từ bỏ khỏi nó cả.
ดับล้างมันก็ไปด้วยกัน
Đi cùng
จิตชนิดไหนก็ไปด้วยกันกับทุกลักษณะจิต
tâm tính chất nào đi cùng nhau với mọi tính chất tâm.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันทุกความรู้สึกนึกคิดอารมณ์
Với mọi cảm xúc tâm trạng
ทุกลักษณะจิต
mọi đặc tính tâm
นอกในก็ทุกลักษณะของนอกของใน
mọi đặc tính của ngoài trong.
มหากรุณาเนี่ยไม่ใช่ว่างจากสังสารวัฏลูกว่างล้างสังสารวัฏ
Giống không rửa luân hồi,
ไม่ใช่ว่างจากจิตว่างล้างจิต
khỏi tâm giống không rửa tâm,
ไม่ใช่ดับจากอารมณ์ดับล้างอารมณ์
dập tắt rửa tâm trạng
ไปด้วยกันไงลูกไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกัน
không cả không cả không không đi
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาก็ไปด้วยกันกับทุกอารมณ์
đi cùng nhau với mọi tâm trạng,
ไม่มีขอบเขตก็ไปด้วยกันกับทุกอารมณ์เลยลูกไม่มีขอบเขตไปด้วยกัน
không có giới hạn
มันจะได้ล้างกันไปไม่ใช่ตัวปฏิเสธ
thì rửa lẫn nhau,
ไม่ใช่การปฏิเสธมหากรุณามันไม่มีเส้นแบ่ง
đại từ bi
มหากรุณาไม่มีเส้นแบ่ง
đại từ bi
แต่ถ้าปฏิเสธแล้วมันก็มีเส้นแบ่งทันที
có từ chối có
มหากรุณาเนี่ยโปรดทุกอย่าง
đại từ bi này
ว่างเนี่ยว่างล้างเนี่ยล้างทุกอย่าง
giống không rửa
กิเลสไม่ใช่กิเลสก็เสมอกันหมด
không có từ chối bình đẳng nhau
ไม่มีขอบเขตไปด้วยกันเหมือนกันหมด
giống nhau hết.
ไม่แม้กระทั่งตัวไม่เองไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันเหมือนกันหมด
Không cả không không đi cùng nhau
ไม่ว่าจะจิตดีหรือจิตไม่ดีไม่ว่าจะวิบากหรือไม่วิบากก็ไปด้วยกันหมด
đi cùng nhau,
ไม่ต้องแบ่งอะไรไม่ต้องแยกอะไร
phân loại, không cần phải phân biệt.
จะมีไม่มีก็ไม่เหมือนกันไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เหมือนกัน จะมีจิตไม่มีจิตก็ไม่เหมือนกันไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เหมือนกัน
Không cả không không giống
จะมีนอกมีในหรือไม่มีนอกไม่มีในก็ไม่เหมือนกันไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เหมือนกันโลกแต่ว่าดับล้างเสมอกันไป
tắt rửa bình đẳng,
ตัดและตัดช่วยเสมอกันไปหมด
bình đẳng nhau hết.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาให้มันเต็มที่ไปด้วยกันกับทุกขณะจิตทุกอารมณ์ทุกความรู้สึกไปด้วยกันด้วย ไม่ใช่จิตไม่เอาจิตนะ ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันกับจิตที่มันมีและจิตที่มันไม่มีอะไรก็ตามทีเนี่ยไปด้วยกันนี่แหละลูก มันจะได้ว่างล้างกันไปคลายช่วยก็ช่วยกันไป ยิ่งกว่าแม้กระทั่งตัวยิ่งกว่าเองไปด้วยกันนี่แหละทุกอย่าง ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาไปด้วยกันนี่แหละทุกสิ่งทุกอย่าง ยิ่งกว่าแม้กระทั่งตัวยิ่งกว่าเองไปด้วยกันนี่แหละ ทุกสภาพจิตทุกสภาพธรรม อะไรก็ไม่มีขอบเขตไปด้วยกันนี่แหละลูกมันจะได้ว่างล้างกันไปไร้ร่องรอยล้างกันไป เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอากันแบบไม่มีขอบเขต ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่กันแบบไม่มีขอบเขตก็ไปด้วยกันนี่แหละกับทุก ลักษณะทุกสภาวะ ทุกสถานการณ์
Mọi tình huống.
รอกันไปลูกมหากรุณาไปด้วยกันโปรดโปรดกันไป
Đại từ bi của sự tế độ, tế độ đi.
ไม่ใช่ไปปฏิเสธมันไม่ใช่ไปขัดแย้งกับมันไม่ใช่ไปหนีมันไม่ใช่ไปหลบมันทุกสิ่งทุกอย่าง อย่าใช้วิชาอสุรกาย
Đừng sử dụng bộ môn của Atula.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ก็ไปด้วยกันนี่แหละกับทุกความคิดทุกความรู้สึก
Nhau với mọi
ทุกอารมณ์อย่าไปหนีมัน
tâm trạng, đừng đi
มันจะได้ดับล้างกันไป
như thế thì dập tắt lửa nó đi.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันนี่แหละกับทุกขณะของการรู้ทุกขณะของการ เห็น
Với mọi khoảnh khắc của sự biết, của
อย่าไปหนีมัน
không phải đi trốn khỏi nó,
มันจะได้ดับล้างกันไป
dập tắt lửa nó đi.
ไม่ใช่หลุดจากมันหลุดช่วยมัน
Phải tắt giúp nó.
ไม่ใช่ว่างจากมันว่างล้างมัน
Trống không rửa
มหากรุณาไม่มีปฏิเสธสิ่งใด
Đại từ bi không có từ chối.
มหากรุณาแห่งการดับล้างว่างล้างเนี่ยมันคือทุกอย่าง
Mọi thứ
มันไม่มีเส้นแบ่ง
không có giải ngăn cách.
ไปด้วยกันเลยทุกขณะจิตนั่นแหละลูกไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เนี่ย
Không cả không
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเนี่ย
lấy cả
มันจะดับล้างกันไปทุกขณะจิตว่างล้างกันไปทุกขณะจิต
trống không rửa đi mọi khoảnh khắc
จะว่าจะนอกหรือจะใน
dù là trong hay là
ขอให้ไหมให้มันเต็มที่หน่อยไอ้ไหมมันทั้งไหมทั้งไม่ไหมมันเต็มที่เท่านั้นแหละ ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอามันเต็มที่หน่อยเท่านั้นเอง มันก็มันก็ดับล้างกันไปแล้วลูกว่างล้างกันไปแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง จริงๆแล้วมันยิ่งกว่าคลายช่วยหลุดช่วยอีก
Còn hơn cả giải tỏa
มันไล่ร่องรอยล้างเลยเนื้อภาพดับล้างไล่ร่องรอยล้างเลยมันยิ่งกว่าคลายช่วยหลุดช่วยอีก
cả giải
ไอ้คลายช่วยหลุดช่วยนี่มันเป็นผลข้างเคียงเฉยๆมันเป็นผลข้างเคียงเท่านั้นเอง
nó chỉ là quả quả bề mặt.
แต่เนื้อหาหลักของมันเนี่ยมันไล่ร่องรอยล้างเลยดับล้างเลย
Rửa luôn
ไอ้คลายช่วยหลุดช่วยนี่แค่ผลข้างเคียงเอง
quả bề mặt
แค่เนื้อหาอริยะเอง
chỉ mới là cốt tủy
ไร้ร่องรอยล้างเนี่ยดับล้างเนี่ยมันหมดทั้งอริยะหมดทั้งปุถุชน
Nó được hết
หมดทั้งอริยะหมดทั้งปุถุชน
cả người
ลายช่วยหรือช่วยนี่มันแค่ผลข้างเคียงแค่อริยะ ผลเท่านั้นเอง
Mỗi là quả
มันก็ยังเกี่ยวด้วยทุกกิริยาอยู่ยังเกี่ยวด้วยสมุทัยกิริยาอยู่
còn là
ไอ้ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอานี่เต็มที่เอาไว้ลูกมันจะไม่ได้แค่คลายช่วยหรือช่วยจะไล่ล่องรอยล้างช่วยว่างล้างช่วยดับล้างช่วยไปตามนั่นเอง แต่เต็มที่หน่อยดิ ไม่ใช่ปฏิเสธอารมณ์ ไปด้วยกันกับอารมณ์นั่นแหละก็โปรดมันไปดิ ก็ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันกับทุกอารมณ์นั่นแหละมันจะจัดหรือไม่จัด มันจะหนักหรือมันจะเบา มันจะวิกฤตมันจะวิกฤตหรือไม่วิกฤตก็ไปด้วยกันนั่นแหละลูก ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ล่ะถึงไหนถึงกัน
Đến đâu thì đến, đến đâu đến đó.
ทุกสถานการณ์กับทุกขณะจิตกับทุกสภาวะจิตถึงไหนถึงกัน
Mọi thời khắc tâm đến đâu đến đó.
มันก็จบตรงที่จบช่วยนี่แหละไม่ใช่จบจากคอยจ้องจะจบจากมัน มันจบก็เพราะจบช่วยนี่แหละ หมดเวรหมดกรรมนะทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิทุกอย่างอโหสิ
อโหสิ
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 มันลำบากมันไม่เห็นมันไม่รู้เรื่องมันไม่รู้สึกมันสัมผัสกันไม่ได้เวลาเป็นธาตุทิพย์แล้วมันก็สัมผัสกันได้ สัมผัสอานุภาพกันได้มันเป็นยังไง พอลิงโอโหสีเข้าไปมันก็ถึงหมดแล้ว แล้วพอนึกถึงนี่มันถึงหมดพอไปดูมันก็ถึงหมดเห็นหมดมันเรียบร้อยหมดแล้วอืมฟ้ากันไปนี่นั่นโน่น
ระลึกทาขอขมากรรม
ภาคที่จิตวิญญาณจะรู้ดีที่ไหนสว่างสวย ที่ไหนร่มเย็นเพราะมันเห็นนะ เออ เพราะความที่เห็นนี่แหละลูกความที่สัมผัสได้มัน ก็เลย ก็เลย ดีกว่ามนุษย์หน่อย
ครับ
อืม มนุษย์นี่ยัง สมอยู่เลย <laughs> ใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่ สมอยู่เลยไม่เห็นสภาพไหม มันดีกว่ามนุษย์หน่อย
ได้นิดนึง
เออพวกมึงพวกมึงตายแล้วดีเนาะ ดีกว่ามนุษย์หน่อยมนุษย์มองไม่เห็นหาอะไรไม่ได้เห็นหยาบหยาบ มึงตายแล้วมึงยังเห็นแสงสว่างเห็นภาพสัมผัสได้ความร่มเย็น แล้วก็มาหาเออดีเนาะ
โหสิทีก็ซอฟเวทนาทีนึงด้วย
อืมสลายกำแพงให้เลย เลยกันแซดแหละ ภาพทิพย์เลยกันแซด ไปนะร่มโพ แผ่กันไปแล้วยิ่งพอแผ่บารมีให้มีกำลังเลย มีกำลังมามีกำลังไปแบบรวดเร็วขึ้นเลย ไม่ใช่อืดอาดแบบมนุษย์ด้วย
คืออานุภาพเลย
อนุภาพเลย ธุดงค์กันแบบคล่องแคล่วเลย อนุภาพดึงช่วยอนุภาพหอบหิ้วช่วย สวยเลย ให้มีส่วนในมหาสังฆทานอะไรอย่างเงี้ยเอออะไรที่ข้าวปลาอาหาร มหาสังฆทานทุกประเภทให้มีส่วนในทั่วกัน เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอากันแบบไม่มีขอบเขต ไปกับทุกสภาวะลักษณะจิตลักษณะอารมณ์ จะได้ล้างกันไปไล่ล่องรอยล้างกันไปว่างล้างกันไป ไม่ใช่ปฏิเสธมัน อารมณ์ของพวกจิตวิญญาณยังมีอยากจะหนีอยากจะ หลบลูกระเบิดมันนั่นแหละ
ดิ้นรน
หนีมันอาการก็มีของมันอยู่บ้าง กลัวหนีวิตกอะไร หนีจะหลบ อารมณ์ก่อนตายเป็นอย่างไรหลังตายแล้วมันก็อารมณ์ก็ติดค้าง แต่ไม่ตรงนี้ อะไรอะไรก็ไม่มันทั้งไม่